ครับผม ก็สวัสดีครับ วันนี้เช้ามืดเลยครับ น่าจะประมาณตี 5กว่าๆนะครับ มีภารกิจตอนเช้า เดี๋ยวไปตลาดนะครับผมโอ้โหหัวฟูเลย <laughs> หัวฟูเลย เดี๋ยวเดินทางไปตลาดกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศตลาดยามเช้าให้ดูนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ไปถอยหลังรถกันก่อน ลุย ครับผม และขณะนี้ครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงตลาดบ้านเลนแล้วนะครับผม เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ นะครับ เดินดูตลาดกันครับ ตลาดยามเช้าครับ โอ้โหหัวฟูเลย <laughs> มันยังเช้าอยู่ เดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ มีของกินอะไรอร่อยๆที่นี่บ้างนะครับ ตลาดบ้านเลนนะครับ แล้วเก็บภาพบรรยากาศกัน ตอนนี้มีคุณเนนมาด้วย คุณเนนกับพระ ผมว่าไปหาซื้อน้ำเต้าหู้ ซื้ออะไรมาใส่บาตรซะหน่อยดีกว่า เข้าตลาดครับ ก็ล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนนะ แล้วนี่มีร้านหมูด้วยนะครับ วันนี้ของขายน้อยๆครับ โอ้หมูพีบเลย ปลาด้วย มีปลาผักด้วยนะครับ ร้านขนม โอ้โหฟันขโมงนะครับ นะครับนิมนต์ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการเดินเล่นตลาดเช้านี้นะครับ มาซื้อของนะครับ มาเอาผักด้วยนะครับเอาผักไปทำขนมแล้วก็ได้กับข้าวแล้วก็ขนมแล้วเรียบร้อย เดินทางกลับเราตื่นมาแต่เช้าเลย ตอนนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เริ่มจะง่วงนอนแล้ว กลับบ้านดีกว่านะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเซี่ยนพระเครื่องนะครับ เราจะหา EP ต่อๆไปมาทำให้ท่านนะครับ และสโลแกนของเรายังเหมือนเดิมนะครับ เงินท่านแท้พระต้องแท้เท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้เรามาเที่ยวตลาดไม่เจอพระเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้กลับลาไปก่อน เราพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมเซี่ยนพระเครื่องครับ